ไปจัดการพื้นที่รกๆให้เป็นสวนเล็กๆตอนที่ 6 กับ KhunYaTuaLek ไปกันเลยค่ะ
ตอนที่ 6 เปลือกไข่ป้องกันหอยทากได้จริงไหมค่ะ จากเดิมพื้นที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วคุณย่าก็ปรับให้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นช่วงโควิดมันก็กลับมาเป็นแบบนี้อีกนะคะ บนแปลงหญ้าเยอะเลย คุณย่าก็เลยต้องเอาหญ้าออกนะคะ เอาหญ้าออกให้หมดบนแปลงนี้ แล้วคุณย่าก็จะหว่านเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ลงไปนะคะ ซึ่งตอนแรกคุณย่าตั้งใจจะทำเป็นแปลงผักสวนครัว แต่พอดีช่วงโควิดไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้ไปซื้อหาพันธุ์ผักมาก็เลย พอดีมีเมล็ดพันธุ์ดอกไม้อยู่ ก็คิดว่าหว่านดอกไม้ไปก่อนแล้วกันนะ มันก็คงสวยดีเป็นดอกบานชื่นนะคะ อันนี้กำลังหว่านแปลงแรกนะคะ คุณย่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าดินค่อนข้างดี สังเกตได้จากที่มันจะมีตัวไส้เดือนเยอะเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะเลย เอาละค่ะ ตอนนี้ทำแปลงใกล้เสร็จ3แปลงแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้เราจะต้องทำดินให้มันละเอียดหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป เมล็ดพันธุ์เขาจะได้งอกดีอะค่ะ อันนี้หว่านแปลงที่3แล้ว จากนั้นก็ทำความสะอาดรอบๆแปลงหน่อยนะคะ จะเห็นว่ามันทำความสะอาดง่ายนะคะ เวลาเราทำแบบนี้ไม่เหมือนตอนที่เป็นหญ้ามีหญ้ารกๆนะคะ อันนี้คุณย่าก็โรยดินกลบเมล็ดพันธุ์หน่อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้น มด แล้วก็นกค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นนก นกมันจะมาจิกกินหมดเลยอะค่ะ อันนี้ก็ลองดูว่ามันจะยังสามารถเจาะจิกกินได้อีกไหม หว่านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ว่าประมาณสัปดาห์หรือ2สัปดาห์เนี่ยแหละค่ะ ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง เมล็ดพันธุ์ที่หว่านขึ้นดีไหม แล้วมันจะมีอะไรมาทำร้ายมันอีกไหม ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ปรากฏว่าประมาณ1สัปดาห์นะคะ เมล็ดพันธุ์ก็งอกขึ้นมา แต่ถูกหอยทากเอาไปรับประทาน เหลือประมาณเท่านี้ค่ะ อันนี้คือสัปดาห์ที่2มั้งคะเนี่ย สัปดาห์ที่2คุณย่า ตอนนั้นสัปดาห์แรกคุณย่าก็เลยเอาเปลือก เห็นไหมคะ แปลงสุดท้ายไม่มีเลย โดนหอยทากกินหมด คุณย่าก็เลยเอาเปลือกไข่เนี่ยค่ะ ไปโรย เพราะเห็นเคยอ่านเจอว่าเปลือกไข่สามารถป้องกันหอยทากได้นะคะ คุณย่าก็เลยเอาเปลือกไข่มาโรยนะคะ ก็ หลังจากโรย มาประมาณ อันนี้ประมาณสัปดาห์ที่2 สัปดาห์ที่2หรือสัปดาห์ที่3นะคะ อันนี้ ก็ ปรากฏว่าก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังพอจะมีที่โดนกัดบ้างนะ อาจจะเป็นที่ตรงที่ไม่มีเปลือกไข่ก็ได้นะคะ ก็ต้นไม้ก็ยังเหลืออยู่นะคะ หลังจากนั้นคุณย่าก็เลยต้องถอนต้นที่มีเยอะๆกลุ่มที่อยู่เยอะๆเอามาปลูก กระจายให้ได้3แปลงเลยนะคะ แล้วพื้นที่ที่ยังรกๆส่วนที่เหลือ คุณย่าก็จะเทปูนนะคะ เพื่อที่จะให้พื้นที่มันไม่รกนะคะ หญ้าจะได้ไม่ขึ้นอีกนะคะ 1 สัปดาห์ต่อมาเรามาดูนะคะว่าเปลือกไข่ สามารถป้องกันหอยทากได้จริงหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ 1 สัปดาห์ต่อมาที่คุณย่าได้ถอนต้นกล้าออกไปปลูกกระจายให้เป็น3แปลงแล้วนะคะ ปรากฏว่าแปลงแรกที่มีเปลือกไข่เยอะๆ หอยทากแทบจะไม่กัดเลยค่ะ ค่ะยังมีต้นกล้าอยู่เต็มเลยค่ะ มีนิดหน่อยที่อาจจะโดนกัดอยู่บ้างนะคะ มันอาจจะเป็นตรงบริเวณที่ไม่ค่อยมีเปลือกไข่อยู่ก็เป็นได้นะคะ ดูแปลงที่2เปลือกไข่ไม่มีแทบไม่มีนะคะ หอยทากก็ กัดในส่วนที่ไม่มีเปลือกไข่อยู่ค่ะ ส่วนที่มีเปลือกไข่อยู่ก็ยังมีต้นกล้าหนาแน่นอยู่ค่ะ ส่วนแปลงที่3เปลือกไข่ไม่มี คือมีนิดเดียวนะคะ ปรากฏว่าหอยทาก กัดเยอะเลยค่ะ กัดเยอะเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีรอยกัดนี่กัดทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนแรกปลูกเต็มหมดแล้วนะคะ เนี่ยรอยกัดเห็นไหมคะ นี่รอยหอยทากกัดทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นตอตอเนี่ยค่ะ ค่ะ หอยทากกัดเยอะเลย ไอ้ส่วนที่ไม่มีเปลือกไข่โรยนะคะ ค่ะ เนี่ยใช่เลย เนี่ยนะคะ ตอทั้งนั้นเลยค่ะ ตอหอยทากกัดหมดเลยค่ะ มันจะกินใบอ่อนหมดเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ เยอะเลย เนี่ยเกือบทั้งแปลงเลยอะค่ะ ที่หอยทากกัด นะคะ เพราะว่าวันนั้นคุณย่าปลูกเต็มหมดเลยค่ะ เต็มทั้งแปลงเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็เหลือเป็นตอๆนะคะ อันนี้ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่สามารถป้องกันหอยทากได้นะคะ เพราะคุณย่าเคยอ่านมาว่าเปลือกไข่มันจะทำให้ผิวของหอยทากระคายเคืองอะค่ะ อาจจะเป็นไปได้จริงๆนะคะ เพราะว่าพิสูจน์แล้วว่าเนี่ยแปลงที่ไม่มีเปลือกไข่จะถูกหอยทากกัดมากที่สุด ส่วนแปลงที่มีเปลือกไข่ หอยทากจะ กัดเหมือนกันแต่น้อยมากค่ะ น้อยมาก มีไม่กี่ต้นค่ะ ดังนั้นคุณย่าจะสรุปว่าเปลือกไข่สามารถป้องกันหอยทากได้จริงนะคะ ตอนนี้คุณย่าก็เลยถอนต้นกล้าจากแปลงแรกนะคะ เอาไปซ่อม 2แปลงที่เหลือนะคะ ที่ถูกหอยทากกัดไป ส่วนพื้นที่ส่วนที่เหลือคุณย่าก็เทปูนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้นมา รกอีกค่ะ
เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้KhunYaด้วยนะคะ บาย